เอาละครับก็สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกๆคนด้วยนะครับพบกับผม Season Studio กันอีกเช่นเคยสำหรับทุกวันอาทิตย์แบบนี้ครับเราก็มีเกมมือถือที่ออกใหม่มาแนะนำกันเป็นประจำนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็ได้รวบรวมเกมมือถือน่าเล่นประจำสัปดาห์นี้นะมาแนะนำกันแบบจัดเต็มถึง10เกมด้วยกันครับใครที่กำลังอยากอัปเดตเกมมือถือใหม่ๆหรือกำลังมองหาเกมใหม่เล่นกันอยู่เนี่ยมาดูกันเลยครับว่าจะมีเกมอะไรที่น่าเล่นกันบ้างแล้วก่อนจะไปรับชมคลิปครับก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของ SeaSonTH Studio กันด้วยนะครับ มาดูกันที่เกมแรกกันก่อนเลยครับกับเกม DS Blade of Hashira เกมมือถือ turn-based จัดทีมต่อสู้ครับที่จะมาในธีมของดาบพิฆาตอสูรนั่นเองตัวเกมนี้จัดเต็มทางเนื้อเรื่องครับจะมาให้เราออกตะลุยด่านมาพร้อมกับระบบการเล่นทั้ง Battle Arena Challenge อะไรต่างๆอีกเพียบมีการฮีโร่กว่า100ตัวให้เลือกใช้งานครับคือมีเยอะจริงๆนะสำหรับตัวเกมนี้ส่วนทางด้านงานภาพครับค่อนข้างสวยเลยมาแบบสไตล์อนิเมะครับจัดเต็มบวกกับงานกราฟิกงานเอฟเฟกต์ต่างๆนั้นทรงดีครับไม่มี drop เลยทำให้การเล่นเนี่ยเร้าใจกันมากขึ้นไปอีกครับบอกเลยว่าเป็นเกมดาบพิฆาตอสูรนะที่ทำออกมาได้น่าเล่นจริงๆนะอนิเมะเรื่องนี้เขาก็ดังมากๆเช่นเดียวกันครับ เกมต่อไป Survival Legends เห็นภาพแบบนี้ครับแต่ว่าความสนุกนั้นบอกเลยว่ามาเต็มๆครับนี่คือเกม Action Survival ที่จะให้เราเนี่ยได้เข้าไปจับทีมแบบ 3v3 ออกไปแล้วยิงกันพร้อมกันนั้นครับยังต้องเอาชีวิตรอดจากฝูงซอมบี้ไปด้วยการเล่นในอย่างมันครับเน้นออกหาอาวุธออกหาเสบียงและก็ซัดกับซอมบี้ซึ่งเกมนี้ซอมบี้เขาโหดในช่วงของกลางคืนครับดังนั้นต้อง tag team อาศัยทีมเวิร์กในการจัดการพวกมันด้วยประกอบกับกระสุนต่างๆก็มีจำกัดฉะนั้นต้องต่อสู้แย่งชิงกับทีมอื่นๆส่วนงานภาพเนี่ยก็ตามคลิปกันเลยนะงานอินดี้ครับไม่เน้นความเวอร์วังอลังการเท่าไหร่นักเป็นเกมเล่นฆ่าเวลาดีๆครับที่แนะนำให้ลองกันอีกเกมหนึ่งครับ มากันที่เกม Sexy Agent สำหรับใครที่ชอบเกมที่มีตัวละครสวยๆเซ็กซี่จัดเต็มครับเกมนี้เป็นหนึ่งใน list ที่คุณต้องมีครับนี่คือเกม FPS ที่จะให้เราควบคุมสาวๆเหล่า agent สุดเซ็กซี่ครับออกกู้โลกโดยจุดเด่นของเขาเนี่ยไม่ต้องบอกก็น่าจะรู้ครับนั่นคือ service ของตัวละครนั่นเองงานดีงานขยับได้มากันอีกแล้วครับแถมสาวๆแต่ละคนเนี่ยก็มาพร้อมกับอาวุธคู่ใจและ skill ที่แตกต่างออกไปด้วยส่วนทางด้านของ gameplay ครับเน้นทำภารกิจตะลุยด่านเคลียร์เป็นด่านๆไปตามเนื้อเรื่องครับมีให้ท้าทายตั้งแต่ระดับ basic ไปจนถึงระดับ hardcore ครับนอกจากนี้ยังมาพร้อมกับระบบอัปเกรดจัดเต็มชุดแฟชั่น costume รวมไปถึงระบบพัฒนาความสัมพันธ์กับตัวละครถ้าหากดูแล้วชอบใจก็ตามไปลองกันดูได้ครับ เรามาดูกันต่อกับเกม Soul Chronicle เกมมือถือ MMORPG ครับ ออกผจญภัยในโลกแฟนตาซีแบบ Open World เกมนี้เขาการันตีงานภาพกราฟิกว่าค่อนข้างโหดกับอีกเกมหนึ่งวิวทิวทัศน์บรรยากาศต่างๆเนี่ยมาแบบ Next Gen จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ แต่ที่แน่ๆเนี่ยระบบการเล่นแบบฉบับของ MMORPG นั้นมากันครบถ้วนครับทั้งระบบของตัวละครเนื้อเรื่องต่างๆ ที่ค่อนข้างออกแบบมาได้สวยดีครับ อีกหนึ่งจุดเด่นคือเกมนี้แผนที่ใหญ่มากๆนะ มาพร้อมกับระบบ Cross Server PVP ครับที่สามารถตีกันข้ามเซิร์ฟกันได้ เกมนี้จัดเต็มจริงๆนะ บอสในตัวเบ้งๆเลย skill ออกอาวุธต่างๆท่าไม้ตายตัวละครก็ค่อนข้างสวยงามครับ ทั้งนี้ตัวเกมเพิ่มระบบ VIP เข้ามาด้วยนะครับ งานนี้เทพทูต้องเข้ากันแล้วล่ะครับ สายฟรีเนี่ยไม่คิดอะไรมากครับ เสพบรรยากาศหาเกมเล่นเพลินๆสนุกสนุกชิลๆก็ยังพอได้ครับ มาต่อกันที่เกม Space Survival เกมมือถือเอาชีวิตรอดในอวกาศครับ ที่เกมนี้เขามาแบบไซไฟล้ำๆกันเลย ใครที่ชื่นชอบความเป็นไซไฟเนี่ยแนะนำกันเลยครับ ตัวเกมเราได้ออกสำรวจดาวเคราะห์ครับ ออกหาไอเทม ฟาร์มทรัพยากร craft ของอัปเกรดสิ่งต่างๆ เพื่อเอาชีวิตรอด เกมนี้มีสร้างและอัปเกรดยานอวกาศด้วยครับ ส่วนทางด้านของงานภาพเนี่ยมาแบบเบาจริงๆครับ งานสบายๆไม่กินสเปคมือถือ โดยรวมเล่นสนุกครับ เอาได้กันอยู่ เน้นสำรวจไปเรื่อยๆครับ มีสัตว์ประหลาดให้ต่อสู้ มีของให้ทำลายเป็นระยะๆ ที่สำคัญมีภาษาไทยมาแล้วด้วย เล่นเพลินเล่นง่ายเล่นชิลต้องเกมนี้กันเลยครับ จัดกันต่อด้วยเกม Trudograd เกมนี้นะครับมาในแนว RPG ครับที่เป็นเรื่องราวหลังหายนะของสหภาพโซเวียต โดยเราจะรับบทเป็นหน่วยอะตอมครับหรือองค์กรที่ต้องปกป้องมวลมนุษยชาตินั่นเอง โดยตัวเกมนั้นค่อนข้างเป็นเรโทรดิบๆเถื่อนๆนิดนึงครับเพราะว่าเขาเนี่ยจะให้เข้าไปในบรรยากาศหลังหายนะนั่นเอง ที่ผู้คนเนี่ยตายจากนิวเคลียร์กันหมด ตัวเกมจะให้เราเข้าไปทำภารกิจต่างๆกว่า 200 รูปแบบที่ท้าทายมากๆ และมีสถานที่กว่า 30 แห่งให้ได้เข้าไปต่อสู้กัน เกมนี้อาวุธเขาเด็ดจริงๆ มีหลากหลายรูปแบบเป็นร้อยเลยก็ว่าได้ พร้อมกับ mod อาวุธกันเลยเพียบ ชุดเกราะอะไรพวกนี้ก็ปรับแต่งกันได้ด้วย เป็นเกมเท่ๆครับนำเสนอในมุมมองของโลกที่พังทลาย ชอบธีมเกมแบบนี้ก็ไปลองดูกันได้เลยครับ เกมถัดมา Epic Age เกมมือถือแนววางแผนกลยุทธ์ครับทำสงครามระหว่างอาณาจักรกันนั่นเอง เกมนี้จุดเด่นของเขาคืองานภาพนะครับที่ทำออกมาสวยงามดูดีน่าเล่นมากๆ ตัวเกมนำสถานที่ในประวัติศาสตร์ครับมาใส่ในแมปทั้งหมดทั้งเทือกเขาเอลของสุเอซหรืออะไรต่างๆ มากมายครับที่จะให้เรานั้นออกสำรวจสร้างอาณาจักรและก็ยึดครองกัน เกมนี้เขามาในธีมอารยธรรมทางฝั่งเปอร์เซีย อียิปต์และก็ญี่ปุ่นนะทำให้บรรยากาศต่างๆ นั้นดูดีแบบสุดๆ ฮีโร่ในตำนานก็ขนกันมากว่า 100 คนกันเลยทีเดียวครับ เล่นใหญ่จัดเต็ม หากใครที่ชอบเกมแนวยึดเมือง ส่งทหารออกไปล่าป้อมของศัตรูแล้วก็เกมนี้น่าโดนมากๆเลยละครับ ถัดมาเป็นเกม Legends of Fighter เกมมือถือจัดทีมต่อสู้ครับที่จะมาในสไตล์ของเกมแนว idle นั่นเอง ตัวเกมมาพร้อมกับฮีโร่นักสู้หลากหลายตัวมากๆ และแต่ละตัวคืออย่างเท่ครับ ออก skill แบบตูมตามได้ใจสุดๆ ฟาดกันในสนามต่อสู้แบบไม่เกรงใจใครเลยครับ งานภาพกราฟิกก็อย่างที่เห็นนะ เป็นสไตล์การ์ตูนครับ สีสันเนี่ยถือว่าจัดจ้านกันเลยทีเดียว ส่วนโหมดการเล่นนี่ก็ไม่น้อยหน้าครับ ทั้ง challenge หอคอยกิลด์ลีกทัวร์นาเมนต์ arena ภารกิจล่าค่าหัวใส่มาเพียบ ฟาร์มทรัพยากรแบบ idle ก็ได้ด้วย ปล่อย bot กันเพลินกันเลยสำหรับระบบนี้ เป็นอีกหนึ่งเกมเล่นชิลที่อยากให้ลองกันดูครับ เกมต่อไป Legendary Master Idol อีกหนึ่งเกมสไตล์ idle ที่จะให้เรารับบทเป็นปรมาจารย์สาวครับ ออกตะลุยด่านกำจัด monster และบอสใน stage ต่างๆ นั่นเอง ซึ่งทักษะการต่อสู้ของตัวละครของเราเนี่ยขั้นเทพมาก ปล่อยพลังแบบอลังการงานสร้างสุดๆ ภายในเกมเรายังสามารถปั้นตัวละครฝึกฝนทักษะเลือกอาวุธ และออกไปบวกกับศัตรู แถมยังเอาตัวละครไป PVP กับคนอื่นกันได้อีกด้วย และอย่างที่บอกครับเขาเป็นเกม idle ฉะนั้นขาดไม่ได้ คือระบบฟาร์มของแบบออฟไลน์นั่นเอง ถือว่าเล่นค่อนข้างเพลิน และก็ครบเครื่องทีเดียวเลยครับสำหรับตัวเกมนี้ และก็มาถึงเกมสุดท้ายที่เปิดใหม่ประจำสัปดาห์นี้ครับกับเกม Battle Bear Hero เกมที่จะให้เราแปลงร่างเป็นน้องหมีครับ ออกไปเล่นในสไตล์ Battle Royale แบบ 3v3 กัน โดยตัวเกมนี้ครับ ถือว่าเล่นมันเอาได้กันเลยทีเดียว เล่นกับเพื่อนนั้นสนุกมากๆครับ ช่วยการป้องกันฐานและก็โจมตีฝั่งตรงข้าม ภายในเกมมีโหมดการเล่นครับ ทั้งแบบ Team Deathmatch และก็โหมด Battle Royale รองรับออนไลน์กว่าผู้เล่น 10 คนด้วยกัน มีโหมดอัปเกรดฮีโร่อัปเกรดน้องหมีของเราครับ ให้โหดกันขึ้นไปอีก เล่นกับเพื่อนชวนกันไปตีแก๊งอื่นครับการันตีความมันแน่นอนนะสำหรับเกมนี้ ก็ครบกันไปเป็นที่เรียบร้อยครับ ทั้งหมด 10 เกมมือถือเปิดใหม่ประจำสัปดาห์นี้นะครับ ใครที่อยากได้เกมมือถือแนวไหน หรืออยากให้แนะนำเกมอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ได้เช่นเดียวกันครับ และถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ